มอนตอนยอดนักสืบโนบิตะ
โนบิตะ มีโทรศัพท์จากซูนิโอะนะลูก
ฮะ
นายรีบมาเลยได้ไหมอ่ะ ฉันมีของเจ๋งๆจะให้ดูด้วยอ่ะ
เออ เออ กำลังหลับสบายๆอยู่เชียว อะเอ้าเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวยชะมัด จะเอ้ย เอ้ยเธอจ้า ไอ้ ไอ้ของจริงๆที่นายว่าน่ะอะไรเหรอฮะ
มันเป็นแบบนี้นี่เอง เลอะเทอะ
อะไรของนายเนี่ย
อื มอ่ะเข้าบ้านมาสิ
ฮะ ฮะอะไรกันนะ
มาเชิญก่อนแล้ว
เออเออ
เอาแล้วนะฉันได้ตรวจสอบพฤติกรรมของโนบิตะตามที่สัญญาเอาไว้แล้วทีนี้เราก็มาทายกันดีกว่า
ฮะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงกันเล่าท่อ
<laughs> ตอนที่ฉันโทรไปหาที่บ้านนายน่ะนายกำลังนอนกลางวันอยู่ละสิท่า
เออนี่นี่นายรู้ได้ไงอ่ะ
และยิ่งกว่านั้นตอนที่นายกำลังจะมาที่นี่นายก็ไปเหยียบโบโคลนหน้าคลินิกยาบูอิแล้วก็ถูกหมาไล่กัดมาด้วยใช่ปะ
นั่นนายเห็นด้วยเหรอ
เอ๊ะทายถูกด้วยเหรอ
เอ้ยออรู้ได้ไงออ
<laughs> วิเคราะห์ดูดีๆแล้วมันก็ง่ายตีดเดียว
นะ
ลองดูที่มุมปากของโนบิตะก่อนสิ ยังมีรอยน้ำลายติดอยู่เลยเห็นไหม
จะเคยดิ้ง
ข้อต่อไป ที่รองเท้าก็มีดินลูกรังติดอยู่ถนนแถวนี้ที่เป็นดินลูกรังก็มีแค่หน้าคลินิกยาบูอิที่กำลังก่อสร้างเท่านั้นแหละ ฮ่าฮ่า
แล้วเรื่องหมาล่ะ
เฮ้ย ก็นายเล่นวิ่งหอบเข้ามาเลยไม่ใช่หรือไงเวลาที่โนบิตะจะวิ่งก็คือตอนที่กำลังจะไปโรงเรียนสายหรือว่าโดนอะไรน่ากลัวไล่ตามมาเท่านั้น
อัจฉริยะจริงๆเลย
โอ้โหทำไมถึงวิเคราะห์ได้ขนาดนี้เนี่ยฮะ
ก็ฉันน่ะศึกษาหนังสือเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วก็รวมกับมันสมองของฉันด้วยเหมือนโคนันไหมล่ะ
ยอดนักสืบเหรอ โอ้โหยอดนักสืบ
ก็นายเล่นวิ่งหอบเข้ามาเลยไม่ใช่หรือไงเวลาที่โนบิตะจะวิ่งก็คือตอนที่กำลังจะไปโรงเรียนสายหรือว่าโดนอะไรน่ากลัวไล่ตามมาเท่านั้น
อัจฉริยะจริงๆเลย
โอ้โหทำไมถึงวิเคราะห์ได้ขนาดนี้เนี่ยฮะ
ก็ฉันน่ะศึกษาหนังสือเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วก็รวมกับมันสมองของฉันด้วยเหมือนโคนันไหมล่ะ
ยอดนักสืบเหรอ โอ้โหยอดนักสืบ
แล้วฉันก็อยากใช้ความสามารถนี้เพื่อเป็นประโยชน์ของโลกใบนี้ด้วยนะ ถ้าหากพวกนายมีคดีอะไรยากๆก็มาปรึกษาฉันได้เลยฉันเป็นลูกน้องโคนัน
อะไรอะไร ก็แค่เล่นเป็นนักสืบเนี่ย ฉันก็อยากเล่นมั่งอะ เอาอะไรออกมาหน่อยสิ
เอาก็แล้วอะไรเนี่ยมันอะไรแล้ว
จะอะไรก็ช่างเหอะนะเอาเอาอุปกรณ์ที่ทำให้เป็นนักสืบออกมาทีดิ
เอออะไรนั่นน่ะสิ
เร็ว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 
เฮ้ยเอาเอาอะไรเดียแว่นขยายสืบสวนชวนให้คิด
ชวนให้คิด
อืม
ฟังดูมันใช้ยากสุดๆเลยอ่ะ
อ๋อไม่เลยใช้งานง่ายๆสุดๆตัวอย่างอย่างบ้าเลยนะเอาลองเอาโดรายากิชิ้นนี้ไปซ่อนเอาไว้สักที่หนึ่งที่อ่ะฉันจะใช้แว่นขยายสืบสวนนี่ทายว่าซ่อนเอาไว้ตรงไหนถ้าง่ายไปมันก็คงไม่สนุกซ่อนเอาไว้ให้ยากๆหน่อยนะให้หาไม่เจอเลยนะ
เอ๊ะซ่อนตรงไหนดีอ่ะ อืม
พร้อมหรือยัง
ยังยังไม่พร้อม เออ
นานจัง
เอ้ยจริงด้วยพร้อมแล้วล่ะตอนนี้
เอาละ
เอาทีนี้ก็ลองหาดูได้เลย
โธ่เอ๋ยโธ่เอ๋ยไม่ต้องหาหรอกแว่นขยายจะเป็นคนบอกเอง
บอกเหรอ
หืมอ่าตกลงว่าโดรายากิหายไปอยู่ที่ไหนกันหนอ โดรายากิโดรายากิเป็นทรงกลมทรงกลมก็คือพระจันทร์พระจันทร์ก็คือศูนย์คะแนน
อุ้ยมั่วแบบเนี้ยไม่ใช่สืบสวนแล้วมั้ง
อ่าอ่านะอ่านะคอยดูไปเงียบๆแต่นะศูนย์คะแนนก็คือโนบิตะ
โดรายากินั้นอยู่ในท้องของโนบิตะ
ถูกเพ่งเลย
ฮ่าใช่ไหมใช่ไหมเออเฉยเอ้าอุ้ยกินกินไปแล้วเหรอใช่ไหมใช่ไหมกินไปแล้วเหรอ
โทษทีโทษที เฮ้ยแต่ว่ามีเจ้านิ่มก็เป็นยอดนักสืบได้แล้วเนาะ
โถ่อยากเป็นก็เป็นไม่ได้เฮ้ยมากินโดรายากิของเราได้ยังไงเราของโปรดของเรา
อืมเยี่ยม
แย่แล้วแย่แล้วโนบิตะแย่แล้ว
ฮ่าลูกค้ามาเชิญครับเชิญครับเชิญอ่าจะไปไหนหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยก็จะไปสำนักงานนักสืบโฮเนคาวะสิ
ฉันเองก็เป็นนักสืบนะ
เอ้ยเอ้ย
นักสืบแว่นขยายไงล่ะ
อ๋อขอโทษนะดูแล้วไม่น่าจะทายถูกเลย
ก็ลองให้ทายดูสักครั้งก่อนสิ
เดี๋ยวเถอะน้อยนะอย่าไปแย่งลูกค้ากันสิ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
ค่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับค่อยๆมาคุยกันข้างในก่อนนะครับ
เอ้ย ตอนนี้ก็คงจะค่อยๆไม่ได้แล้วล่ะฉันทำกระเป๋าสตางค์หล่นหาย
อะไรนะคดีใหญ่เลยนะเนี่ย
ในการสืบสวนอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรวบรวมข้อมูลที่ถูกต้อง เขาจะต้องถามรายละเอียดให้มากกว่านี้แล้ว
อืมที่เห็นกระเป๋าสตางค์ครั้งสุดท้ายก็คือตอนที่ออกจากห้างนะจ๊ะพอคิดว่าจะหยิบเงินเพื่อขึ้นรถบัสก็หาไม่เจอแล้วล่ะในตอนนั้นน่ะ
เออแบบนี้นี่เองแบบนี้นี่เอง ตอนนั้นประมาณกี่โมง
ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงอะจ้ะ
และในกระเป๋ามีเงินอยู่เท่าไหร่
ห้าร้อยหกสิบเยนจ้ะ
อืมของฉันน่ะง่ายกว่าเยอะเลยนะ กระเป๋าสตางค์ของชิสุกะอยู่ที่ไหน
ฮะ
เอ๊ะ
กระเป๋าสตางค์ของชิสุกะ กระเป๋าสตางค์ของชิสุกะ
ของมันก็ได้อยู่แล้วนี่นา
นะก็ฟังให้จบก่อนสิชิซุกะชอบนอนแช่น้ำ
ฮ่าเอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนอนแช่น้ำด้วยล่ะ
อุ๊ยแบบนี้ลำบากแฮะบอกมาให้มากกว่านี้หน่อยสิ อ่างน้ำก็คือบัสออกเสียงคล้ายๆกับบัสซึ่งก็คือป้ายรถเมล์นั่นเอง
กระเป๋าสตางค์ตกอยู่ที่ป้ายรถเมล์จ้า
อ้าป้ายรถเมล์ เออไม่อยู่แล้วเหรอ
โอ้ไปฟังอะไรไร้สาระแบบนั้นเสียเวลาเปล่าแท้ๆเลยนะชิซุกะเนอะ
นี่ก็ได้ฉันไปหาเองก็ได้ เออทำไมอ่ะ ก็ไอ้นี่มันถ่ายได้ถูกนี่นะ
อะไรกันเหรอเนี่ย
แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
ทางที่ชิซุกะจังเดินผ่านน่ะเป็นทางที่มีคนพลุกพล่านทั้งนั้นเลยนะ จากการคาดการณ์ของฉันนี่ก็คือมีคนเก็บกระเป๋าสตางค์ไปให้แล้วล่ะ
อ้าว
และก็คนที่เก็บกระเป๋าสตางค์ได้ก็จะเอามาส่งให้ที่คุณตำรวจที่นี่
จริงเหรอซุนเนโอะ
อ่ะขอโทษด้วยนะครับผมเก็บกระเป๋าสตางค์นี่ได้ที่ป้ายรถเมล์นะครับคุณตำรวจ
ว้าว
เห็นป่ะล่ะ
<laughs>
เห็นว่าทายถูกด้วยแล้วว่ากระเป๋าสตางค์ของชิซุกะจังหายไปไหนนะ
เหมือนเชอร์ล็อกโฮมเลยนะเนี่ย
ถ้าแว่นขยายสืบสวนทายอะไรถูกสักอย่างแล้วก็คงดังเหมือนกันนั่นแหละนะ นี่ใจแอนอยู่หรือเปล่า
ทาเคชิไม่อยู่บ้านหรอกนะ ว่าจะวานให้เฝ้าร้านอยู่เชียวแต่ไม่รู้หายหัวไปไหน ไม่รู้หรือว่าไปแอบซ่อนอยู่ที่ไหนอะฮะ
เออ เออ ใจแอนอยู่ที่ไหนนะ ใจแอน ใจแอนคือกอริลลา
เฮ้ยนี่บอกว่าฉันเป็นกอริลลาเหรอ
อ๋อเจ้าทาเคชิเอออยู่นี่เอง
เฮ้ย ว้ายสวยแล้วไง
เฮ้ยมานี่
เฮ้ยเจ้าโนบิตะฝากไว้ก่อนเถอะแกท่อ
เออ
โอ้ยทำอะไรก็ไม่รอดสักอย่างต้องให้โดเรมอนช่วยสถานเดียวแล้วสงสัยคงโดนโกรธแน่ๆเลย
เอาไปให้ไม่ได้เด็ดขาด
เออคือ
เฮ้ย เฮ้ย
คือ
เฮ้ย
ฉันซื้อโดรายากิมาไถ่โทษสองชิ้นน่ะ
จะอุ้ยแวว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 เออ
<laughs> นี่
อ๋ออภัยให้แล้วอืม
ขอโทษที่กินเข้าไปโดยพลการนะฉันแค้นสุดๆเลยนะที่ซูเนโอะนะกลายเป็นนักสืบชื่อดังไปแล้วในตอนนี้
อืมมา อืม อ๋ออย่างนั้นเหรออืมอืมเดี๋ยวขอดูหน่อยแล้วกันนะ
คุณคือยอดนักสืบโฮเนคาวะซูเนโอะเหรอครับ
ถูกต้องนะครับดูเหมือนว่าคุณจะมีปัญหาหนักอกใช่ไหม
เออคือเรื่องเออ
งั้นเชิญข้างในก่อนนะครับ
ทำเหมือนตัวเองเป็นนักสืบจริงๆอย่างนั้นแหละ
ได้ครับ
อืมน่าน่าน่าดูไปดูไป
โอ้เหรียญทองถูกขโมยไปอย่างนั้นเหรอครับ เหรียญทองถูกขโมยไป
ถึงจะบอกว่าถูกขโมยไปแต่ว่ามันหายไปราวกับควันไฟเลยละครับ เรื่องมันก็เกิดเมื่อคืนนี้ผมตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงดังเหมือนมีคนทะเลาะกันข้างๆห้องนั้นก็คือห้องทำงานของผมเองละครับและการจะเข้าไปในห้องนั้นต้องผ่านประตูบานนี้เข้าไปพอลองเข้าไปดูก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมก็เลยกลับไปนอนอีกครั้งอะครับ แต่พอตื่นเช้าขึ้นมา เหรียญทองก็หายวับไปจากโต๊ะแล้วล่ะครับ
อ๋อเป็นคดีที่น่าสนใจดีนะ
ดีจังซเนโอะได้หน้าอีกแล้วสิ
สันนิษฐานได้ว่าตอนที่คุณเปิดประตูคนร้ายได้ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง การที่มีเสียงเหมือนกับทะเลาะกันแปลว่าคนร้ายมีมากกว่าหนึ่งคนอย่างนั้นสินะ
เหมือนกันที่ฉันคิดเปียบเลยอ่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีจุดที่ไม่เข้าใจอยู่ดีหน้าต่างทุกบานก็ปิดไว้อย่างแน่นหนาพอลองตรวจรอบๆบ้านดูก็ไม่มีร่องรอยที่จะถูกบุกรุกจากภายนอกเลยล่ะครับเนี่ย
อืม งั้นก็แปลว่า ห้องนี้เป็นห้องปิดตายโดยสมบูรณ์
ไม่เห็นจะเข้าใจเลยหน้าต่างก็ปิดสนิทประตูก็ล็อกเอาไว้แล้วด้วย
หรือว่าคนร้ายจะเป็นผี
ผมไปแจ้งตำรวจแล้วแต่ท่าทางก็จนปัญญาไม่ทราบว่าคุณเซเนโอะพอจะไหวหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
อืม
<laughs> เจ้าสเนโอะก็ไปไม่ถูกแล้วเหมือนกัน
เอออ๋อ
เป็นคดีที่ง่ายดายมากครับ คนที่เข้าไปในห้องปิดตายได้อย่างอิสระนั่นแหละก็คือคนร้ายล่ะครับ
ฮะมีคนแบบนั้นด้วยเหรอครับเนี่ย
มีแน่นอนครับนั่นก็คือคนที่มีประตูไปไหนก็ได้ไงล่ะ
อ้าวเฮ้ยนี่อย่ามาพูดอะไรเสียมารยาทนะ
อ๋อ
โอ้โหเห็นไหมล่ะ
เอ้ย
หน่อย
เฮ้ยจะไปจริงจังกับการสืบสวนแบบนี้ไม่ได้นะครับ
งั้นพวกนายมีแนวทางสืบสวนอีกหรือยังไงกัน
มันมีแน่อยู่แล้ว ฮึ ใครเป็นคนขโมยเหรียญทองไปกันหนอ เหรียญทองเหรียญทองก็คือเงิน คนมีเงินก็คือเซเดโอ
หมายถึงสเนโอะเป็นคนร้ายเหรอ
มันยังมีต่ออีกนะ เซเดโอนั้นขาสั้น
นี่อะไรเนี่ยมาว่าฉันขาสั้น
ยังมีต่อนะคนที่ขาสั้นยิ่งกว่านั้นก็คือฉัน
คำใบ้ก็คืออยู่ที่โดเรมอนนั่นเอง
เย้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 ดูเหมือนคนร้ายก็คือฉันละ เจอเยอะจ้าเออเออเปล่าเปล่านะเปล่านะฉันไม่ได้ทำนะแต่โปรดเชื่อฉันนะฉันไม่ได้ทำ
จะดีใจอะไรอ่ะ ไอ้เชื่อนะมันเชื่ออยู่แล้วล่ะ แล้วคนร้ายเป็นใครกันแน่นะ
อืม
พวกเราจะหาคนร้ายตัวจริงให้เจอจนได้เลยนะครับ
อืม
คนร้ายน่าจะเป็นใครก็ช่างเถอะขอแค่เอาเหรียญทองกลับมาก็พอแล้วล่ะ
พยายามเข้าให้เต็มที่กันแล้วกันนะ พอนักสืบแว่นขยาย
เฮ้ยหน่อยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะตามหายังไงดีนะ
นึกไม่ออกเหมือนกันน่ะ
อืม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 อ่ะจริงด้วย บ่อน้ำตกของหาย อยากตกเหรียญทองที่คุณลุงทำหายไปเมื่อคืนนี้จังเลย ถ้าใช้เจ้านี่จะสามารถตกของที่หายกลับมาได้ทุกอย่างเลยรับรองว่าหาเจอแน่นอน
อืม
อืมอืม
ตกไม่ได้เนี่ย
อืมแปลกจังเลยแฮะ เอ๊ะไม่มีอยู่ในโลกนี้เลยงั้นเหรอ
เฮ้ยมันจะไปเป็นได้ยังไงอะ ถึงโจรจะขโมยไปแล้วก็เอาต้องไปซ่อนไว้อะมันก็ต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้
อืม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 มันหมายความว่าอย่างไงกันนะ
อาชิซุกะจังจ๋าชิซุ
ฮะ
เออ
กะจังก็มาด้วยสิเดี๋ยวฉันจะไปดวลการสืบสวนกับโนบิตะเขาต่อน่ะ
อ๋อ
หาคนร้ายตัวจริงเจอหรือยังรีบๆเขาหน่อยนะ
ว้าย
เออเฮ้ยเฮ้ย
ทำไงดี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 อ้าจริงด้วยใช้
เฮ้ย
time machine สิ กลับไปช่วงเวลาก่อนที่เหรียญจะหายยังไงล่ะ
อ่าแล้วคอยดูว่าใครเป็นคนมาเอาเหรียญไปก็พอ จะ จื้อ เอา
เหรียญทองอะ
เออก็ยังอยู่ดีดิ
คนร้ายเป็นคนแบบไหนกันนะ
อืมจะต้องมีฝีมือพอๆกับจอมโจรยี่สิบสี่หน้าหรือจอมโจรลูแปงแน่ๆเลย ไม่มาเลยอะ
เฮ้ยฉันชักจะง่วงแล้วอะ
ไม่ใช่จะว่าไปฉันเองก็หิวแล้วด้วยสิ
เพราะอุปกรณ์แปลกๆของโดเรมอนอะมันใช้ไม่ได้ดิ
อุปกรณ์ของฉันไม่ได้แปลกสักหน่อย
โอ้งั้นคนร้ายก็คือโดเรมอนอย่างที่แว่นขยายบอกนั่นเหรอ
อีหน่อยเนี่ยก็เพราะนายบอกว่าอยากเล่นเป็นนักสืบนั่นแหละ
เอ้ามาโทษฉันโทษฉันซะงั้นน่ะเออดู
นายเองแหละ เอาก็แล้วมันใช่ฉันจะไม่รู้ปะโถเฮ้ย
โอ้โถ ย
นายนี่แหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โทษกันเองได้ยังไงกันเล่า
อื
ฮะ
ม
ไม่จุด
อืมเสียง
นายเนี่ยเป็นคนบอก
นาย
อะไรอ่ะ
ฉันนะ
ไงไม่รู้เรื่องเลยเลยเอาของเลยไม่รู้ออกมาเนี่ยมันแปลกๆแบบนี้ใช้ได้ที่ไหนกันเล่า
เฮ้ย ก็นายพูดเองนะ
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ อืม
อืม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 
อืมไม่มีใครนี่หรือว่าเราจะฝันไป เฮ้ยไปนอนต่อดีกว่า อืม
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แปลกจังเลยนะ สุดท้ายจนเช้าคนร้ายก็ไม่โผล่มาเลยอ่ะ
อืมอืมอย่างนั้นนะอย่างน้อยๆเราก็เอาเหรียญทองกลับไปก่อนแล้วกัน
ทุกคนกำลังรออยู่เลย
ใช่ใช่ใช่ไปไป เอออืออืมอืมอ้า
ฮะอะไรอ่ะ
ย เฮ้ย จับเรื่องงี่เง่าลงไปแล้วเพราะว่าฉันเอาเหรียญทองมาด้วยเหรียญทองก็เลยหายไปยังไงเล่า
ฮะ
ก็ที่บ่อน้ำตกของหายหาไม่เจอก็เพราะเหรียญมันผ่านมิติเวลาใน time machine มาด้วยยังไงเล่า
ไม่ได้ถูกขโมยไปหรอกเหรอ โอ้ย เป็นเรื่องราวที่วกไปวนมาจนเวียนหัวเลยนะเนี่ย
เวียนหัวแล้วจะอธิบายยังไงดีนะ
ฉันว่าเขาต้องเข้าใจพวกเราแน่ๆ